สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยรวมทั้ง4นอยนะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 17 เดี๋ยวค่อยดูเนาะเดี๋ยวเราดูผลของวันที่ 16 กันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดเขียนผลก่อนแป๊บนึงนะคะ รีบมากเนาะดึกแล้วลืมเขียนผลไว้ในรอบเฉพาะกิจนะคะก็คือ 7 8 2 ล่าง 09 นะคะ พิเศษนะคะพิเศษพิเศษสำหรับในรอบพิเศษนะคะ 6 7 3 6 7 นะคะส่วนในรอบปกตินะคะ 3 5 1 7 2 รอบ VIP นะคะ 1 1 1 9 1 นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลกันแอดก็เน้นไปแค่3คู่นะคะพี่ๆจ๋าให้ไป6คู่ก็จริงเน้นไปที่3คู่นะคะสำหรับในรอบแรกเลยก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ7 8 2 ล่าง 09 นะคะพี่ๆจ๋าล่างบน 82 แอดมี 28 นะคะมาในตัวกลับในรอบเฉพาะกิจส่วน 09 แอดหลุดไปนะคะในรอบพิเศษนะคะ673 ล่าง 67 อันนี้แอดหลุดไปเลยน่าจะมา 87 ให้หน่อยเนาะมาทีนี้ในรอบปกตินะคะ351ล่าง 72 เด่นที่ 5 มาวิ่งรูดที่ 5 มาใครนำ5ไปวิ่งไปรูดก็ได้เนาะ2ก็มานะคะ2นี้ก็มา2นอยเลยใน 8 นี้ก็มาในรอบแรกนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดทั้ง3ตัวมานะคะอันนี้มาในรอบปกติตัวที่แอดเน้นตรงๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าส่วนในรอบ VIP 111 ล่าง 91 อันนี้แอดหลุดไปเนาะยังไงก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามชุดนี้ด้วยราคาชุดโค้งสุดท้ายเนาะยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันแนวทางทุกๆแนวทางแนวทางมีเข้าไม่หลุดเนาะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันที่ 17 กันนะคะวันที่ 17 ฮานอยนะคะชุดโค้งสุดท้าย ชุดโค้งสุดท้ายชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะอันนี้3คู่เนาะแอดเน้นให้แค่3คู่ นะคะ อ่ะมาตามต่อนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะสำหรับตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะในรอบชุดโค้งสุดท้ายนะคะแอดเด่นที่9นะคะ9นี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดก็เป็นตัวเด่นสุดนะคะ รองลงมาก็คือ3นะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็1 3ตัวนี้ใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ รอลุ้นได้ทั้ง4หน่อยนะคะพี่ๆจ๋า มาดูกันต่อนะคะสำหรับแนวทางเด่นที่9นะคะแอดก็จะมี9 2 9 7นะคะ ส่วน3นะคะพี่ๆจ๋าส่วน3แอดมี30 36เด่นที่1 1 2 18นะคะอันนี้เลข8เด้อ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันไม่ชอบผ่านนะคะชอบค่อยตามตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งล่ะพี่น้องจ๋ามาดูตัวเด่น9เด่นที่9 92ก็คือ62ด้วยนะคะ36 39เนาะแล้วก็12นะคะไม่ชอบ9ไม่ชอบ6กลับหัวเอานะคะเดี๋ยวแอดเขียนเพื่อป้องกันการลืมด้วยเนาะ92หรือ62นะคะ36หรือ39อ่ะจดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ